รายการบ้านธัมมะ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านธัมมะนะครับ พบกันทุกเช้าวันพุธที่นี่ครับ สถานีโทรทัศน์ NBT วันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนดำเนินรายการนะครับ วันนี้น้องธนากรเห็นบอกว่าทางท่านอาจารย์สุจินต์และคณะวิทยากรเนี่ยได้มีโอกาสไปบรรยายธรรมะ ไปสนทนาธรรมะกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ครับ
เพราะว่าคนเหล่านี้ต่อไปจะเป็นอนาคตของชาติ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นนิสิตนักศึกษานะครับมีการจัดการสนทนาธรรมะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ
ครับ แล้วเท่าที่ทราบคำถามดีมาก
ครับ
คำถามเหมาะสำหรับผู้ที่เห็นบอกว่ากำลังเริ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มที่จะศึกษาพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำถามโดยทั่วไปแต่การอธิบายความยังคงลึกซึ้ง
ลึกซึ้งมากแล้วก็เป็นการใช้ถ้อยคำที่ง่ายต่อผู้ฟังด้วยครับ
ยกตัวอย่างซิหัวข้อ
อย่างเช่นเรื่องแรกนะครับอะไรคือความจริงที่แท้จริงครับ
อะไรคือความจริงที่แท้จริง
เพราะว่าเวลาที่ศึกษาพระพุทธศาสนานะครับก็บอกว่ากำลังศึกษาความจริงแต่ทีนี้ก็อาจจะเกิดความสับสนได้ว่าความจริงแต่ละอย่างที่คนก็อ้างว่านี่คือความจริงนั่นคือความจริงแล้วแท้ที่จริงแล้วมันเป็นอะไร
ครับ ครับ
ครับ
อย่างฝรั่งเองเขายังแบ่งไอ้ระดับความจริงไว้หลายหลายแบบนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ truth ก็ความจริง fact ก็ความจริง
ใช่ครับ
reality ก็ความจริง
ครับ
แต่เขาก็มีคำอธิบายความที่แตกต่างกันไป แต่นี่ความจริงใน
ที่
ทางพระพุทธศาสนา
ใช่ครับที่แท้จริงเลยนั่นคืออะไรครับ
คืออะไรอ๋อนี่หัวข้อแรกก็น่าสนใจแล้วนะฮะ
ครับ
มีหัวข้ออื่นอีกไหม
ครับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็ได้ค้นพบว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่ามีการปฏิสนธิทางฝ่ายรูปธรรมแต่ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยครับแสดงว่ากรรมนำเกิดอันนี้จะเป็นการขัดแย้งกันหรือเปล่า
ระหว่างวิทยาศาสตร์กับ
กับพุทธศาสนา
พุทธศาสนานะครับสองหัวข้อนี้น่าสนใจในช่วงแรกนะครับ
ครับ
แต่ว่าคำศัพท์ธรรมะล่ะครับ
วันนี้นำเสนอคำว่าปฏิสนธิจิตนะครับคำว่าปฏิสนธิจิตนะครับหมายถึงจิตที่ทำกิจเชื่อมต่อภพใหม่หรือจิตขณะแรกของชาติหนึ่งซึ่งนำเกิดขึ้นในภพใหม่นั่นเองครับ
ครับจะไปเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในช่วงแรกนี้อย่างไรนะครับ
ครับ
เราไปติดตามครับ
กราบเรียนคณาจารย์แล้วนักศึกษาผู้สนใจทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังมาสู่รายการเสวนาภาษาธรรม ซึ่ง เป็นความจริงของชีวิตที่เกี่ยวเนื่องกับพระไตรปิฎกโดยตรง ซึ่งเป็นความจริงแท้แน่นอนนะครับ ทีนี้บรรยากาศของเราในที่ประชุมเนี่ยกระผมก็อยากจะให้เป็นลักษณะ ผู้ฟังหรือท่านผู้สนใจเนี่ยมีส่วนร่วมในการสนทนาธรรมนะครับ ก็จะให้ท่านวิทยากรบนเวทีเนี่ยกระผมจะขออนุญาตให้ท่านวิทยากรบนเวทีเนี่ย ได้ให้ความรู้ที่เกี่ยวกับความจริงของชีวิต อะไรคือความจริงที่แท้จริง อะไรคือความจริงที่เทียม หรือว่าสิ่งที่เป็นมายาที่ทำให้เรานั้นต้องผจญทุกข์ตลอดเวลา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์อนบมาก่อนแล้วกันครับ เชิญครับ
ถ้าเป็นคำตอบของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะต้องเป็นความจริงที่จริงแท้แน่นอน ความจริงที่จริงแท้แน่นอนนะครับ จะเปลี่ยนได้ไหมครับ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนได้ แต่เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความจริงต้องเป็นสิ่งที่เป็นสภาพที่มีจริงๆ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะครับ อะไรที่มีจริงบ้างในขณะนี้ ก็ไม่พ้นจากสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เสียงที่มีอยู่ในขณะนี้ มีจริงๆใช่ไหมครับ เสียงเป็นสภาพอย่างหนึ่ง เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง อันนี้มีจริง สภาพรู้เสียง การได้ยินมีจริงไหมครับ ได้ยินมีจริง ไม่ต้องใส่ชื่อก็มีได้ยิน เสียง เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะได้ยินอย่างหนึ่ง และในขณะที่ติดข้องหรือว่าขุ่นข้องกับเสียงนั้น นะครับ ก็เป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่ง เป็นสภาพรู้นะครับอีกอย่างหนึ่ง คนละขณะคนละขณะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะสรุปสั้นๆเป็นเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่มีจริงหรือความจริงก็คือสภาพธรรมะที่มีลักษณะ ที่ปรากฏตามความเป็นจริงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นก็
ความจริงเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องหาครับ ทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ต้องหา ชีวิตคืออะไร ชีวิตก็คือจิตแต่ละขณะที่เราคิดนึกอยู่นี้ และจะมีอะไร ที่จะจริงจาก มากกว่าความคิดที่เรามีอยู่ ที่เราว่ามีคนโน้นมีคนนี้มีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีอะไรมากมาย มีอะไรมากมาย มีเพราะความคิด ถ้าไม่คิดสักอย่างก็ไม่มีครับ อย่างสมมติว่านอนหลับอย่างเงี้ย ไม่คิดมันก็ไม่มีอะไร หรือคนตาย ไม่คิดมันก็ไม่มีอะไร ที่มีเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนแต่ละวันก็เพราะความคิด เพราะฉะนั้น ความจริงก็คือความคิดแต่ละขณะนี้แหละครับ
สนทนาภาษาธรรมะ ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งนะคะ ซึ่งจะได้รู้ความจริงว่าภาษาธรรมะนี่ค่ะลึกซึ้งกว่าภาษาใดๆ เพราะเหตุว่าต้องเข้าใจทุกคำอย่างละเอียด ไม่ว่าจะศึกษาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ถ้ารู้ไม่จริงเป็นโทษแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้จริงจะเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะสำหรับพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ความจริง ซึ่งเป็นความจริงทุกกาลสมัย แม้แต่ก่อนที่จะมีการตรัสรู้นะคะ ธรรมะก็มี ขณะนี้ก็มี ต่อไปก็มี เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ศึกษาโดยละเอียดว่า แม้แต่คำว่าธรรมะคำเดียวนี่ค่ะ เรามีความเข้าใจจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าหลายท่านนะคะบอกว่า แต่ก่อนนี้ค่ะ พอได้ยินคำว่าธรรมะก็เข้าใจว่าหมายความถึงธรรมะฝ่ายดีเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อได้ศึกษาธรรมะแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้น คือสิ่งใดก็ตามทั้งหมดที่มีจริงๆ เป็นธรรมะ ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริง โดยถ่องแท้ โดยสิ้นเชิง โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นที่ทรงแสดงธรรมะนะคะ ก็คือแสดงสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ว่าความจริงทุกขณะในชีวิตนะคะ เป็นธรรมะ เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งใหม่นะคะ ซึ่งเราอาจจะเป็นอีกแง่หนึ่งมุมหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าธรรมะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงๆนะคะ สิ่งที่มีจริงจะบอกว่าไม่จริงไม่ได้ เพราะเหตุว่ามีแล้ว แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้น ซึ่งใครก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงนั้นให้เป็นอย่างอื่นได้ เพียงแต่ว่าไม่สนใจที่จะรู้ความจริงนั้นให้ยิ่งขึ้น เช่นขณะนี้นะคะ เหมือนกับว่าทุกคนมีชีวิตตั้งแต่เกิดมานะคะ จนกระทั่งถึงณบัดนี้เนี่ย รู้จักความจริงอะไรบ้าง เกิดมาเห็น รู้จักความจริงของเห็นหรือเปล่า เกิดมาได้ยินนะคะ รู้จักความจริงของได้ยินหรือเปล่า เกิดมาคิดนึกเป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย รู้จักความจริงอะไรในชีวิตบ้าง ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะโดยละเอียดนะคะเราก็จะคิดธรรมะตามที่เราได้ยินได้ฟังบางส่วนของธรรมะ เพราะเหตุว่า ธรรมะก็คือการที่จะต้องศึกษาโดยละเอียด วิชาการใดๆก็ตามค่ะไม่มีใครสามารถที่จะรู้ตอนปลายมาหาตอนต้นแต่ต้องจากตอนต้นนะคะแล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงที่สุด ธรรมะก็เช่นเดียวกันค่ะเราจะพูดถึงอริยสัจธรรมโดยเราไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร จะได้ยินได้ฟังเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นการที่จะตั้งต้นที่จะเข้าใจธรรมะก็คือว่าไม่เผิน มีความเข้าใจแม้แต่ว่าธรรมะเนี่ยค่ะคืออะไร ขณะนี้ก็พอทราบนะคะว่าธรรมะคือทุกอย่างที่มีจริงแล้วแต่ว่าเราจะพิจารณาว่าความจริงที่มีจริงในขณะนี้เป็นอะไรบ้าง ในเมื่อกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงเนี่ยนะคะ เป็นของใคร ชาติหนึ่งชาติใดโดยเฉพาะหรือเปล่า ในเมื่อสิ่งนั้นมีจริงๆอย่างเห็นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะชาวพุทธที่เห็นนะคะหรือว่ามนุษย์เท่านั้นที่เห็นนกก็เห็นปลาก็เห็นเพราะฉะนั้นเห็นมีจริงหรือเปล่า เมื่อเห็นมีจริงนะคะเห็นเป็นธรรมะ และเห็นเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไร และก็ไม่เที่ยงจริงๆขณะที่คิดนึกนอนหลับนะคะหรือว่านึกถึงเรื่องอื่นขณะนั้นก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นธรรมะจึงละเอียดมากคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงๆนะคะแต่ความลึกซึ้งของธรรมะก็คือว่าไม่มีใครสามารถที่จะรู้ว่าธรรมะที่มีในขณะนี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ลองคิดนะคะ กำลังเห็น ถ้าไม่มีจักขุปสาทะที่เราใช้คำง่ายๆว่าตา ไม่มีสิ่งที่มากระทบที่จะปรากฏให้เห็นนะคะขณะนี้จะมีสิ่งที่กำลังปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมคะคนตาบอดไม่มีทางที่จะเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้เพราะฉะนั้นเห็นก็เป็นธรรมะมีจริงและก็เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยเฉพาะของธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงธรรมะได้เพราะว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยค่ะพระผู้มีพระภาคใช้คำว่าอนัตตาหมายความว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงนะคะถ้ารู้ความจริงก็จะรู้ว่าเมื่อเกิดแล้วก็ดับทันทีแต่ก็เกิดสืบต่ออย่างเร็วจนกระทั่งไม่ปรากฏการดับไป นี่คือภาษาธรรมะนะคะซึ่งเป็นแต่เพียงการเริ่มต้นของคำว่าธรรมะค่ะ
หัวข้อที่เหมือนกับว่า ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ความจริงใช่ไหมครับ จึง มีการตั้งหัวข้อว่าความจริงของชีวิต รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ แต่จริงๆแล้ว ทุกขณะในชีวิตนี่นะครับเป็นความจริง ที่ภาษาบาลีใช้คำว่า สัจจะนะครับ ถ้าเติม คำว่าธรรมะเข้ามาก็คือสัจจะธรรมะนะครับ มีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ตามเป็นจริง นะครับ อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ลี้ลับหรือ เป็นสิ่งที่ถูกปกปิดอยู่นะครับ ในสมัยก่อนนี้นะครับผู้ที่ ยังไม่ได้ฟังธรรมะยังไม่ได้ฟังผู้ที่ตรัสรู้แสดงธรรมะท่านก็ คิดว่าที่ชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่นะครับเป็นความจริง แต่เป็นความจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่ผมได้เรียนตอนต้นว่า มาสนทนาในหัวข้อความจริงของชีวิต ก็เท่ากับ ชีวิตที่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่ความจริง อย่างนั้นหรือ นะครับอันนี้ก็ ควรที่จะพิจารณานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่ได้รับทราบในหัวข้อตอนต้นที่ท่านวิทยากรได้กล่าวแล้วว่า มีอยู่แล้วนะครับความจริงมีอยู่แล้ว และชีวิตของเราก็เป็นความจริงด้วยแต่เราไม่ได้รู้ตามเป็นจริง ที่ไม่ได้รู้ตามเป็นจริงนะครับ เพราะมี ธรรมะอย่างหนึ่งที่ปกปิดไว้นะครับคือโมหะหรืออวิชชา โมหะและอวิชชาก็เป็นความจริงนะครับเป็นสัจจะเช่นกัน นะครับอันนี้ก็คือ เป็น คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ
พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนะครับ แสดงถึงความจริง แสดงถึงสิ่งที่มีจริง เพราะว่ากว่าที่พระผู้มีพระภาคพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีมา ตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัป เพื่อที่จะได้ตรัสรู้สิ่งที่มีจริง ที่เรียกกันว่าเป็นสภาพธรรมะ หมายถึงสภาพที่มีจริงทรงไว้ซึ่ง ลักษณะของตนของตน แล้วก็ทรงแสดงธรรมะโปรดเวไนยสัตว์นะครับ สำหรับหัวข้อที่บอกว่าความจริงของชีวิตนะครับ ชีวิตที่ดำเนินไป อยู่ในแต่ละขณะแต่ละขณะทุกวันทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไป แต่ถ้ากล่าวถึงโดยรวมตั้งแต่ ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นในชาตินี้ จนกระทั่งถึงขณะสุดท้าย ของชีวิตในภพนี้ชาตินี้ คือจุติจิตเกิดขึ้นนั้น ก็เป็นความจริงเป็นธรรมะทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเห็นก็เป็นสิ่งที่มีจริง ได้ยินได้กลิ่นริมรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก ขณะที่กุศลจิตเกิด ขณะที่จิตเป็นอกุศล เป็นต้นนี่นะครับ เป็นความจริงทั้งหมด เมื่อเป็นความจริงแล้วก็ควรที่จะศึกษาควรที่จะได้ฟังเพื่อที่จะเข้าใจถึงความจริงซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงนั้นตามความเป็นจริง ถ้าหากว่าไม่มีการศึกษาไม่มีการฟัง การที่จะไปถึงซึ่ง การเข้าใจความจริงนั้นก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการศึกษาธรรมะการฟังธรรมะ จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจถึงความจริงครับ
ค่ะก็อยากจะรู้ค่ะว่า ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ มนุษย์ที่จะเกิดมาเนี่ยค่ะก็คือจะเกิดการปฏิสนธิใช่ไหมคะแต่ว่า ในทางพุทธศาสนาค่ะบางคนก็เชื่อว่าเกิดมาเพราะมีกรรมก็เลยอยากจะรู้ว่ากรรมคืออะไรแล้วก็จริงหรือเปล่าที่ว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมอะค่ะ
ก็ความจริง ที่มีจริงๆนี่นะครับ มีอยู่ ระดับชั้นที่แตกต่างกันนะครับ คือ ทั่วๆไปนะครับเราก็ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่ามีการ ในทางโลกนี่นะครับมีเรื่องของ รูปหรือสิ่งที่ เรามองเห็นกันนี้นะครับก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ มีสองคนอยู่ร่วมกันและมีความ พร้อมของหลายๆอย่างนะครับทำให้มีคนคนหนึ่งเกิดเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับนี่คือ ทั่วๆไปที่มองเห็นกันนะครับ แต่ลึกขึ้นไปยิ่งกว่านั้นนะครับ มีการเกิดขึ้นทั้งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือนามธรรมนะครับ อันนี้พูดถึง รูปธรรมโดยกว้างๆคร่าวๆนะครับแต่ว่าความจริงแล้ว รูปธรรมที่มองไม่เห็นก็ยังมีอีกมากนะครับไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นด้วยตา เท่านั้นนะครับยังมีรูปธรรมส่วนอื่นๆที่ไม่กล่าวถึงแต่ที่นี้ โดยทั่วๆไปที่ เรา จะ ใช้คำว่าคำนิยามของ ในแต่ละศาสตร์นี่นะครับแล้วก็จะด้วยการพิสูจน์ด้วยการค้นคว้าตามเท่าที่จะพิสูจน์กันได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ เป็นเพียงเรื่องของ รูปร่างกาย ที่เป็นรูปธรรมนะครับแต่สิ่งที่ลึกยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของนามธรรมที่ มีนามธรรมทั้งฝ่ายเหตุและฝ่ายผลนะครับ นามธรรมที่เป็นฝ่ายเหตุนี่นะครับมีทั้ง ฝ่ายดีฝ่ายบาป นะครับ และเป็นฝ่ายที่เป็นผลของฝ่ายดีฝ่ายบาปและยังมีอีกประเภทหนึ่งคือ ไม่ใช่ทั้งเหตุไม่ใช่ทั้งผลนะครับนี่คือส่วนของนามธรรมที่ละเอียดที่คนทั่วๆไปแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้หรือ มีประสบการณ์อย่างไรก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับนี่คือเป็นส่วนของนามธรรมที่อาศัยปัญญา ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือหรือ สิ่งที่ใช้คำว่ารูปธรรมเนี่ยครับตรวจเช็คได้นะครับ เพราะฉะนั้น ที่กล่าวกันว่า เกิดเพราะกรรม อันนี้คือเป็นสิ่งที่กล่าวถึงอีกส่วนหนึ่งที่เป็นนามธรรมนะครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้สิ่งที่เกิดขึ้นมา โดยมีมูลเหตุและมีสิ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดขึ้นของ รูปธรรมและนามธรรมนั้นๆนะครับโดยทั่วๆไปโดยรวมเหตุอย่างหนึ่งก็คือกรรมที่ น้องได้กล่าวถึงนี่นะครับ กรรมคือการกระทำใช่ไหมครับในคนไทยเราก็ทราบโดยทั่วๆไปโดยคร่าวๆแล้วนะครับ กรรมคือการกระทำ ซึ่งก็มีทั้งทำดีและทำชั่วนะครับ ไม่ใช่แค่ มีทำชั่วเท่านั้นใช่ไหมครับ บางท่านอาจจะเข้าใจว่ากรรมหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นนะครับแต่ จริงๆแล้ว กรรมคือเจตนา มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เมื่อทำดีผล ที่เกิดขึ้นจากเหตุนั้นนะครับ ผลจึงดี เมื่อทำไม่ดีผลที่เกิดจากเหตุที่ไม่ดีผลก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นนะครับเราก็ทราบแล้วว่า มีการเกิดขึ้นของ มนุษย์เราใช่ไหมครับที่เรามองเห็น มีการเกิดขึ้นของสัตว์เดรัจฉานที่เป็นสุนัขเป็นนกเป็น สัตว์ต่างๆที่เรามองเห็นนะครับ และนอกจากนั้นมีการเกิดขึ้น ของสัตว์ ที่เรียกว่าสัตว์โลกที่เรามองไม่เห็นอีกมากทีเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานที่เรามองเห็นเท่านั้น ยังมี โดยรายละเอียดที่ จริงๆแล้วก็คือพิสูจน์ด้วยตาหรือด้วยเครื่องมือไม่ได้นะครับในสัตว์ในอบายภูมิที่เป็น นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือ ฝ่ายที่เป็นผลของกุศลที่ฝ่ายดีนี่นะครับก็เกิดเป็นเทพเป็นพรหมนะครับ การเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นการเกิดขึ้นของเหตุที่ดีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความจริงก็เพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับที่เราได้ทราบถึงว่าเป็นเรื่องของ การผสมพันธุ์ของไข่ของสเปิร์มอะไรพวกนี้ที่เป็น หลักวิทยาศาสตร์ที่เราได้ทราบในเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ ที่ยังไม่รู้นะครับความจริงที่ยังไม่รู้ที่ผู้รู้แสดงไว้นี่นะครับ ยังมีส่วนที่เป็นนามธรรม ก็คือกรรมที่พูดถึงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีการเกิดขึ้นทั้งสองประเภทใช่ไหมครับความจริงนี่นะครับ
ครับก็จะได้ความรู้ไปคือกรรมก็คือการกระทำเป็นคำกลางๆนะครับเจตนาจะเป็นเครื่องชี้ว่ากรรมนั้นเป็นกรรมอะไรนะครับกรรมดีกรรมชั่ว แล้วเรื่องเกี่ยวกับการเกิดก็เหมือนกันในทางพุทธศาสนาก็พูดชัดเจนเหมือนกันว่ามารดาบิดาอยู่ร่วมกันนะครับพ่อแม่มีฤดูแล้วก็มีปฏิสนธิวิญญาณหรือคันธภะมาจุติทีนี้ผมขออนุญาตถามต่อเนื่องเพื่อที่จะไม่ได้หลุดเรื่องนี้ไปนะครับ ผมขอแย่งซีนนะครับขอแย่งถาม เรื่องเกี่ยวกับการเกิดเนี่ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามอาจารย์สุจินต์แล้วกันนะครับว่า นักศึกษาจะถามผมเรื่อยเลยนะครับในแต่ละชั้นปีเนี่ยว่าอาจารย์เวลาพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมนุษย์เนี่ยตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณออกจากร่างใช่ไหมแล้วไปสู่ร่างใหม่ไปสู่ชีวิตใหม่ นี่คำถามที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัตตทิฏฐิคือตายแล้วยังมีตัวตนเป็นอมตะอยู่แต่ถ้าอุเฉททิฏฐิก็คือว่าตายแล้วมันดับสูญใช่ไหมอาจารย์คือไม่มีโลกหน้าโลกใหม่และอะไรเป็นเครื่อง แจกแจงหรือความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนอยากจะให้พวกหนูได้เข้าใจหน่อยซึ่งกระผมได้ตอบไปอาจจะได้คำตอบจากอาจารย์ที่ชัดเจนขึ้นจะได้เป็นความรู้ให้นักศึกษาในที่นี้ด้วยเรียนเชิญครับอาจารย์
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะการที่เราจะเข้าใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยค่ะต้องเป็นผู้ที่ตรงกับเหตุและผล เพราะว่าการที่เราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างทันทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ค่อยๆพิจารณาจนกระทั่งเริ่มมีความเห็นที่ถูกต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็จะได้รู้ว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะตรงกับเหตุและผลหรือเปล่าขอทวนนิดหนึ่งนะคะเรื่องกรรมที่ทำให้เกิดนะคะเพราะเหตุว่าโดยมากเนี่ยค่ะเรายังไม่รู้จักกรรม นะคะวันนี้มีกรรมหรือยังกรรมคืออะไรก็เป็นคำถามในใจนะคะแต่ว่าเราอาจจะมองเห็นสัตว์โลกเนี่ยต่างๆกันไป ใช่ไหมคะแม้แต่ในห้องนี้ค่ะมีใครเหมือนใครบ้างหรือเปล่าทั้งๆที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นคนไทยด้วยกันนะคะทุกคนก็มีสองตาสองหูนะคะแต่ว่าเหมือนกันหรือเปล่า นี่เพียงแต่รูปร่างภายนอกอะไรเป็นเหตุให้ต่างกัน ถ้าเป็นคนที่ไม่คิดถึงเหตุผลก็จะผ่านเลยไปนะคะแต่ผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ ทุกอย่างที่ประสบเนี่ยค่ะพระองค์จะไตร่ตรองแล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นความจริงของสิ่งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรคือต้องการจะรู้ความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ ด้วยเหตุนี้นะคะพระองค์จึงทรงบำเพ็ญพระบารมีที่จะมีความเข้าใจทุกอย่างโดยละเอียดโดยประการทั้งปวง แม้แต่ไม่ได้มีแต่มนุษย์เท่านั้นนะคะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยยิ่งวิจิตรมากต่างกันไป ในน้ำก็มีบนบกก็มีนะคะมีขาก็มีไม่มีขาก็มียิ่งดูตาของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นงูหรืออะไรทำไมถึงช่างวิจิตรอย่างนั้นได้ต้องมีเหตุ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทราบเลยนะคะว่าความจริงเนี่ยเราจากโลกไหนมาสู่โลกนี้และทุกคนซึ่งเกิดมาแล้วเนี่ยต้องตายแน่นอนต้องจากโลกนี้แน่นอนแต่จะไปไหน ไม่เคยคิดใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้แต่ให้ทราบว่าระหว่างที่เรายังไม่ตายเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจอะไรขึ้นได้หรือเปล่าเช่นคำว่ากรรมนะคะ เวลาที่พูดถึงสภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดเนี่ยต้องมีความเข้าใจสิ่งนั้นนะคะแม้จะเพียงเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจถูกในเบื้องต้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะธรรมะที่มีอยู่ในโลกทั้งหมด ไม่ว่ากี่โลกตลอดกี่จักรวาลก็ตามแต่ สภาพธรรมะสามารถที่จะจำแนกหรือต่างกันเป็นสองอย่างนะคะคือสภาพธรรมะอย่างหนึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย อย่างแข็งเนี่ยค่ะ เกิดแล้วเป็นแข็ง ไม่ต้องมีใครทำให้เกิดเป็นมารดาบิดานะคะแต่เป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้น เป็นแข็ง เปลี่ยนแข็งให้เป็นหวานให้เป็นเสียงไม่ได้นะคะเสียงก็เป็นเสียงจะเป็นแข็งหรือว่าจะเป็นขมหรือว่าจะเป็นร้อนก็ไม่ได้นี่คือธรรมะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงสิ่งที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยมีจริง เป็นธาตุหรือธรรมะชนิดหนึ่ง เวลาเรียนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะชินกับคำว่าธาตุหรือธาตุหมายความถึงลักษณะเฉพาะของสิ่งนั้นแต่ละอย่าง ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือบังคับให้เป็นอย่างอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นธรรมะกับธาตุความหมายเดียวกัน ในเมื่อสิ่งที่มีจริงเป็นสิ่งที่ใครไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เป็นธาตุก็คือเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะรู้อะไรนี่ค่ะพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่ารูปธรรม เป็นรูปะนะคะสภาพธรรมะซึ่งมีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้แต่โลกนี้หรือจักรวาลทุกจักรวาลไม่ได้มีแต่เฉพาะรูปธรรม ถ้ามีแต่เฉพาะรูปธรรมนะคะฝนตกไฟไหม้น้ำท่วมมีการเดือดร้อนเป็นทุกข์ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะแต่มีธาตุอีกชนิดหนึ่ง มีจริงๆขณะนี้ก็มีเป็นธาตุรู้หรือสภาพรู้นะคะซึ่งเมื่อเกิดขึ้นขณะใดก็ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นขณะนี้ใครจะรู้บ้างนะคะว่าที่เห็นเนี่ยเป็นธาตุซึ่งเกิดขึ้นเห็น เป็นธรรมะชนิดหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่ได้ยินแต่อีกขณะหนึ่งนะคะเป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นได้ยินเสียงจึงปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าปราศจากธาตุรู้อะไรอะไรก็ไม่มีเลยในโลกนี้ที่จะปรากฏเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ไม่มีนะคะเพื่อที่จะให้เราเข้าใจความต่างกันของธรรมะสองอย่างคือรูปธรรมกับนามธรรมเพราะฉะนั้นขณะนี้ทุกคนเนี่ยไม่ได้มีแต่รูปร่างแต่มีจิตใจมีความคิดนึกมีความสุขความทุกข์ด้วยนะคะ จิตใจหรือว่าความรู้สึกความคิดนึกทั้งหมดนี่ค่ะเป็นธรรมะที่มีจริง
ขึ้นต้นมานะครับท่านอาจารย์ก็กล่าวไว้น่าสนใจมากเลยครับท่านกล่าวว่าภาษาธรรมะเนี่ยต้องลึกซึ้งกว่าภาษาใดๆ
ครับ อืม
เพราะว่าสามารถสื่อให้เห็นถึงความจริงได้นะครับ
ครับ
ซึ่งคำตอบของอะไรคือความจริงที่แท้จริงนะครับก็คือว่า เป็นสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏในขณะนี้
อืม
ใครก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เกิดเพราะมีปัจจัยจะให้เกิดจริงๆใช่ครับ
ครับอันนี้คือจริงแท้ๆเลย ถ้าจะขยายความให้เข้าใจนิดหนึ่งได้ไหมฮะตรงนี้เพิ่มเติม
ครับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
อืม
จากสิ่งที่กำลังมีอยู่แล้วกำลังปรากฏ
ครับ
นะครับและท่านก็แสดงไว้โดยถ่องแท้โดยละเอียดสิ้นเชิงที่มีมาในพระไตรปิฎกอรรถกถานะครับ
ครับ
อยู่ที่ปัญญาของผู้ฟังนะครับจะสามารถเข้าถึงความจริงที่แท้จริงนี้ได้มากน้อยเพียงใด
ซึ่งความจริงอันนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับอ่ะส่วนเรื่องวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์มองในเชิงเรื่องของการกำเนิดเนี่ยยังไง
ครับจริงๆแล้วนะครับในทางพระพุทธศาสนาเองเนี่ยครับก็ได้กล่าวไว้ครบถ้วนชัดเจนว่าการที่มนุษย์จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีการปฏิสนธิทางฝ่ายรูปธรรมอยู่แล้วนี่แสดงไว้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีการปฏิสนธิทางฝ่ายนามธรรมเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่รูปร่างกายแต่ต้องมีจิตใจ
ครับ อืม
นะครับซึ่งเหตุที่จะให้เกิดร่างกายเนี่ยก็คือการปฏิสนธิทางฝ่ายรูปธรรม
ครับ
แล้วนามธรรมคือจิตใจจะมาจากไหนถ้าไม่มีการปฏิสนธิทางฝ่ายนามธรรม
ซึ่งกรรมเป็นตัว
ใช่ครับ
นำให้เกิดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสรุปความคือคำถามตอนต้นว่าขัดแย้งกันไหม
ถูกต้องครับ ไม่ขัดแย้งกันเลยครับแต่เป็นการเสริมให้เกิดความเข้าใจถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ได้ ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ใช่ครับ
มีคำถามดีๆอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนครับแล้วกลับมาในช่วงหน้าครับ